In one minute หนึ่งนาทีเพื่อสุขภาพนะครับ รายการใหม่ทาง Your Friend is a Doctor Doctor V Channel นะครับ เนื่องจากโลกปัจจุบันเนี่ยมีข่าวสารมากมาย ผู้คนเร่งรีบนะครับ พวกเราไม่รู้จะเสพสื่อทางสุขภาพอย่างไรนะ บางสื่อก็ให้เวลานานเกินไปในการที่จะพูดคุยแต่ละ topic นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รายการนี้จึงเกิดขึ้นนะครับ In one minute หนึ่งนาทีเพื่อสุขภาพนะครับ ผมจะสรุปสาระสำคัญของโรคภัยต่างๆ ยาต่างๆ ข้อสงสัยต่างๆ ของคนไข้คนที่เจ็บป่วยต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อมาให้ความรู้ทุกท่านรายวันนะ daily นะครับ วันละ หนึ่ง นาทีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เชิญทุกท่านนะตั้งคำถามหรือว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรสรุปโดยข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงทางการแพทย์ แค่ หนึ่ง นาทีนะครับ พิมพ์มาบอกเลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้แต่ละท่านในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาที ข้อมูลครบถ้วนครับ Your friend is a doctor ครับ